สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็ จะมารวบรวมรายชื่อหน่วยหนังกลางแปลงของเมืองอุดรธานีนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราก็ได้ รวบรวมไว้ได้ประมาณ 80 กว่าหน่วยนะครับ ซึ่งจะมีหน่วยหนังหน่วยไหนนั้น ก็ลองมาฟังกันดูในคลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลต่างๆนี้ก็ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทางเพจหนังกลางแปลงที่ราบสูงนะครับ ซึ่งผมก็ได้อยู่ใน เป็นสมาชิกของเพจนี้นะครับ และผมก็ได้รวบรวมนะครับ รายชื่อหน่วยหนังต่างๆนะครับ ที่มี FC หนังกลางแปลงเขตอุดรนะครับคอมเมนต์กันมาต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับ รวมหนังเมืองอุดรนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่ามีหน่วยอะไรบ้างก็ มาลองฟังกันดูนะครับ ถ้าหน่วยไหนที่ไม่มีหรืออยากจะเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ ว่าหน่วยไหนที่ทางผมได้หาข้อมูลมามันขาดตกบกพร่องนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องก็ขอ กราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งหน่วยหนังเมืองอุดรตั้งแต่อดีต ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หน่วยที่ 1 ก็สีทองภาพยนตร์นะครับ หน่วยที่ 2 ฟิล์มทองภาพยนตร์ หน่วยที่ 3 แจ่มจันทร์ภาพยนตร์นะครับ หน่วยที่ 4 เสรีฟิล์มภาพยนตร์ หน่วยที่ 5 สมบูรณ์ภาพยนตร์ หน่วยที่ 6 ธนวัฒน์ภาพยนตร์ หน่วยที่ 7 สุภาพฟิล์มภาพยนตร์ หน่วยที่ 8 รัตนฟิล์มภาพยนตร์ หน่วยที่ 9 ไชโยภาพยนตร์ หน่วยที่ 10 เอราวัณฟิล์มนะครับ หน่วยที่ 11 ทศเทพฟิล์มภาพยนตร์ หน่วยที่ 12 วัชรินทร์ภาพยนตร์ หน่วยที่ 13 ทวินตราภาพยนตร์ หน่วยที่ 14 สหอุดรฟิล์ม หน่วยที่ 15 เมืองทองภาพยนตร์ หน่วยที่ 16 เพชรประเสริฐภาพยนตร์ หน่วยที่ 17 ไพฑูรย์ภาพยนตร์ หน่วยที่ 18 คือวันภาพยนตร์ หน่วยที่ 19 พัฒนาฟิล์มภาพยนตร์ หน่วยที่ 20 ขวัญใจภาพยนตร์ หน่วยที่ 21 รุ่งเรือง ฟิล์มภาพยนตร์ หน่วย 22 บุญถิ่นฟิล์ม หน่วย 23 ดุษฎีภาพยนตร์ หน่วยที่ 24 สุขสันต์ภาพยนตร์ หน่วย 25 เพ็ญพรภาพยนตร์ หน่วย 26 กรุงเกษมภาพยนตร์ หน่วยที่ 27 ยงชัยภาพยนตร์ หน่วยที่ 28 เนวาดาเอนเตอร์เทนเมนต์ หน่วยที่ 29 อินเลี้ยงภาพยนตร์ หน่วยที่ 30 กัมปนาทภาพยนตร์ หน่วยที่ 31 รุ่งโรจน์ภาพยนตร์ หน่วยที่ 32 สมศักดิ์ ขออภัยนะครับหน่วยที่32สมบัติภาพยนตร์ หน่วยที่33มดแดงซาวหน่วยที่34อนันต์ภาพยนตร์หน่วยที่35สุริยาภาพยนตร์หน่วยที่36ศรีอุดรภาพยนตร์ หน่วยที่37สิงห์ทองภาพยนตร์ หรือสิงห์ทองฟิล์มนะครับหน่วยที่38แดนดาราภาพยนตร์หน่วยที่39เทพประทานพรภาพยนตร์ หน่วยที่40เฉลิมไทยภาพยนตร์หน่วยที่41ฉลองชัยภาพยนตร์หน่วยที่42เปียกสตาร์ภาพยนตร์หน่วยที่43แสงจันทร์ภาพยนตร์หน่วยที่44พานทองภาพยนตร์หน่วยที่45เทพเพ็งชัยภาพยนตร์หน่วยที่46สมภพภาพยนตร์ หน่วยที่47ซุปเปอร์โจภาพยนตร์หน่วยที่48ตุ๊กตาฟิล์ม หน่วยที่49ศรีบุญเรืองฟิล์มหน่วยที่50ธงอินเตอร์ หน่วยที่51 999ภาพยนตร์หน่วยที่52คำแพงฟิล์ม หน่วยที่53บุญมาภาพยนตร์หน่วยที่54ทองจันทร์ภาพยนตร์หน่วยที่55ชาตรีภาพยนตร์ หน่วยที่56สายันภาพยนตร์หน่วยที่57ลุงรัตฟิล์มหน่วยที่58กุดจับภาพยนตร์หน่วยที่59พิทักษ์ชัยภาพยนตร์หน่วยที่60คางไม้ภาพยนตร์ หน่วยที่61เทียนทองภาพยนตร์หน่วยที่62เจ้าอินทรีฟิล์มหน่วยที่63ธุระภาพยนตร์หน่วยที่64ขจรภาพยนตร์65เจริญทรัพย์ภาพยนตร์66สมประสงค์ภาพยนตร์67จินดามนภาพยนตร์68ศรีนครภาพยนตร์69พงพันธ์ภาพยนตร์70ประเสริฐภาพยนตร์71พรภัยภาพยนตร์72จันยาภาพยนตร์73สุภลักษณ์ภาพยนตร์74หนองหานภาพยนตร์75ประหยัดภาพยนตร์76พงพันธ์ภาพยนตร์77ขวัญใจภาพยนตร์78ชาตรีภาพยนตร์79โกนชนาถภาพยนตร์80มหาหญิงภาพยนตร์81ปรารถนาฟิล์ม82กรุงเทพภาพยนตร์83เรนูภาพยนตร์ปัจจุบันนี้ยังอยู่นะครับแล้วก็84สิริยากรภาพยนตร์ปัจจุบันนี้ยังรับจัดฉายอยู่นะครับ85สมศักดิ์ภาพยนตร์86เจริญการช่างภาพยนตร์87กิตติศักดิ์ภาพยนตร์ สำหรับหน่วยหนังกลางแปลงในจังหวัดอุดรธานีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ87หน่วย ถ้าหน่วยไหนที่ รายชื่อตกบกพร่องขอให้ FC แฟนๆที่อยู่ในเขตอุดรก็คอมเมนต์ ที่ใต้คลิปด้วยนะครับว่าหน่วยไหนที่ทางช่องของเรา ไม่ได้นำเสนอที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปรวมหน่วยหนังกลางแปลงเมืองอุดรธานีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ